นะครับ รับก่อนคือจะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองคุยซื้อขายกับคนโกงดูนะผมเจอบ่อยมากเลยคนเนี้ยเออ
มี
อ่า ดีครับ
นะครับ
<laughs> ดีครับ อ่าสนใจครับ
เกิดขึ้น ครับหนึ่งนะครับผมก็จะมีฮีโร่อะไรกิกกี้ที่หัวอยู่
<laughs> ดูซิว่าเขา จะโกงยังไงนะฮะมา
ที่ 00
ผม แต่แน่นอนผมไม่คงไม่โอนตังไปหรอกครับผมแค่อยากรู้เฉยๆเห็นเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันโกงบ่อยมากเลย
ผมติ รับ
นะฮะใน
ครับ
Discord นี่ก็มีชื่อแล้วก็มีรูปเขาโกงนะ เดี๋ยวผมเปิดหน้า Discord ให้คุณดู หน้า Discord รอแป๊บนึงนะ นี่ใน Discord นะ Discord นี่คือมีคนเอารูปมาแปะนะฮะนี่ก็คือคนนี้นะ แล้วก็คนกลางจะเป็นคนนี้นะดูซิว่าใช่เปล่าตามจังหวะเป๊ะๆเปล่า <laughs> ดูดิ ว่างไงว่างงานไง ดูซิว่าเขาจะทำอะไรเขาจะโกงเราไหม <laughs> ผมจะอัดคลิปแบบ real time เลยนะเนี่ย เขายังไม่ตอบอ่ะเฮ้ยเขาเงียบอ่ะ จะตอบผมไหมว่าอันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่าถ้าเกิดไลฟ์สดเดี๋ยวเขารู้ว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่ <laughs> เวลาใครที่จะทำการซื้อขายแนะนำว่าให้อัดคลิปหน้าจอแบบที่ผมทำนะฮะอัดคลิปหน้าจอไว้เลยเนี่ยอย่างนี้เลย <laughs> ถ้ามันโกงแล้วก็กูคลิปอาจารย์ <laughs> กูแปะคลิปเลยอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะครับมีหลักฐานพร้อมแจ้งความได้ฮะถ้าเกิดแจ้งความแล้วไม่ได้นี่แสดงว่าตำรวจ
Every journey has its final day.
ละเลย การปฏิบัติหน้าที่นะแจ้งความตำรวจ ได้ครับ
Don't rush.
เขาไม่อ่านเว้ยเฮ้ย เขากำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่าวะ สองที่สอง เฮ้ย
ถามว่าพอดีอยากใช้บริการฮะ
Osmanthus
<laughs>
ไอ้เหี้ย
wine tastes the same as I remember.
เอ่
ไอ้เหี้ยแม่งตอบอย่าง
กลาง
เร็วเลย
But where are those who share the memory?
กลางได้ไหมครับไอ้ยะโอนก่อนหรือกลางครับกลางได้ไหมครับจัดมา ได้ครับโอเคตาม step ครับตาม step กิตตานนท์นี่ไงกูว่าแล้วมาแล้ว คนนี้ไหมพี่โอ้
เพื่อนเพื่อนรักกันเดิม
<laughs> ตาม step อ๋อ คนนี้เหรอ อ๋อเชื่อใจได้แน่เหรอ <laughs>
เหมือนรอเหมือนมันรอ
ได้เป็นแอดมินกลุ่ม หรือเปล่า <laughs> ตาม step
ถ้ามันเชื่อขึ้นมาเนี่ยว้าวเลย
<laughs> เฮ้ยเราก็ตาม step ไงคือเราต้องเป็นลูกค้าที่ขี้ระแวงลูกค้าต้องขี้ระแวงอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะ เสร็จแล้วเรารู้อยู่แล้วไอ้เฮียนี่โกง <laughs> แอดมินกลุ่มอะไรเนี่ยโอ้ยดูดิเขาแปะรูปมา โอ้กลุ่มแสนด้วยโอ้กลุ่มอะไรเนี่ยกลุ่มแสนคือเขาแคปรูปกลุ่มแสนมายังไงเนี่ย
บ๊ายบาย
อ๋อเป็นผู้ดูแลกลุ่มแสนโอ้ย ผู้ดูแลกลุ่มแสนนี่เองฮะโอ้อย่างนี้เองโอ้กลุ่มแสนคนนี่เองโอ้ตกใจมากเลยโอ้กลุ่มแสนคนโอ้แอดมินกลุ่มแสนโอ้ผมแบบโอ้ยโอเคครับโอเคไม่มีปัญหาอ๋อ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 
อ้าว
งั้นก็ได้ครับ เออ <laughs> เห็นไหมพอเราเห็นว่าเป็นแอดมินกลุ่มแสนปุ๊บแม่งรีบกลางทันทีเลยเห็นไหมฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเป็นแอดมินกลุ่มแสนไงล่ะเออเชื่อถือได้ <laughs> เชื่อถือได้เออนะฮะเราก็ไปดูหน้า Discord นะนี่ ไง
Boats are made for transferring humanity's
ไอ้เฮียนี่ไงฮะกิตานนท์เนี่ยที่มันเกรียนนี่ไงโอเค
and those that
รู้เรื่อง
tend to stay a while, so it is where many things come to settle.
<laughs> มา อ่า ดึก ดึก ใครครับ ไหนนี่ยังไงอ่ะเออไหนยังไงต่อ ใครซื้อใครขายโอ้ยใครซื้อใครขายเออโอเคผมซื้อครับผมซื้อครับ <laughs> ซื้อครับ <laughs> เอา1,200เออ <laughs> ไม่รวมกลางอุ้ยไม่รวมกลางด้วยโอ้1,200 <laughs> ถามว่ากูจะโอนไหม
Every journey has its final day.
กูไม่โอน <laughs> กูไม่ให้เฮ้ยใครก็ได้ปลอมสลิปให้กูหน่อยดิเร็วๆเอ้ยขอขอ ขอผมต้องอ๋อ wallet อืมผม สะดวก ธนาคาร ได้ไหมครับ <laughs> สะดวกธนาคารได้ไหมครับ พอดีไม่ได้เติม wallet ไว้อะครับ <laughs> อ่ะมีการลบเบอร์ทันทีทันควันนะฮะมี การลบเบอร์ลบอะไรฮะ
Where do you want to go next? If you'd like to see new unexplored space,
ขอเป็น ธนาคารได้ไหมฮะอยากได้ธนาคารมากกว่า wallet อ่ะ
I have a few references.
<laughs> ธนาคารได้ป่ะ แคปหน้าแอปมาครับโอ้ยโอ้ โหธนาคารไม่ได้เหรอ แม่บอกวิธีโอนโอ้ยบอกวิธีโอนนะครับโอ้ย <laughs> อ๋อ
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
ต้ อง ทำไงบ้างครับ
ต้องเชื่อเขาครับ
But where are those who share the memory?
ต้องเชื่อเขา
อ่าครับครับครับสักครู่นะ อืมอ่ะฮะก็อย่าไปหลงเชื่อนะเนี่ยสิทธิการกับอะไรนะกิตานนท์นะฮะไอ้สองตัวนี้โกงนะฮะโดนกันไปหลายคนหลายเคสแล้วนะครับ คนที่โดนโกงโดนกันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น นะฮะตามที่เห็นครับมันอ้างนะมันอ้างคือมันอ้างตัวว่าเป็นถึงแอดมินกลุ่มแสนนะทำให้คนหลงเชื่อนะครับ ประมาณนี้โอเคไหมฮะถ้าแอดมินกลุ่มแสนอยากจะหาเรื่องผมก็ทักมาหาผมเลยก็ได้นะแต่ว่าผมขออนุญาตประจานไอ้สองตัวนี้นะเพราะว่ามีน้องโดนโกงกันมาเยอะนะครับแล้วก็มาปรึกษาพวกผมเนี่ยว่าพี่หนูไอ้โดนไอ้สองตัวเนี้ยโกงมาพี่เนี่ยมาทักมาอย่างเงี้ยพี่เห็นไหมเนี่ย
Every journey has its final day.
กิตานนท์เนี่ยใครซื้อใครขายราคามาครับเนี่ยฮะ
Don't worry.
นี่โอ้ยผมด้วยนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไอคืออะไรอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นระวังด้วยนะ ระวังด้วย คนโกงช่วงนี้เยอะ มิจฉาชีพเยอะนะครับ ก็ขออนุญาตประจานก่อนล่วงหน้า เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะถูกโกงเหมือน เพราะแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะโอนตังค์ให้มันด้วยนะฮะ ขออนุญาตปิด stream แล้วกัน
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
ไว้เจอกันใหม่นะฮะก็ คลิป stream ต่อไปเนาะ
But where are those who share
<laughs> อันนี้คลิปวิดีโอนะไม่ใช่
memory?
stream นะ โอเค โอเค งั้นบ๊ายบายครับ